สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ โดยครูจะอ่านสองรอบนะคะ แล้วให้นักเรียนฝึกอ่านตามเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตลาด ตลาด ตาล ตาล ถวาย ถวาย ทราบ ทราบ ทราย ทราย ทหาร ทหาร นาค นาค บาท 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 ปราบ ปราบ ปาย ปาย พยาธิ พยาธิ พยาบาล พยาบาล พยายาม พยายาม พราน พราน พลัง พลัง พัฒนา พัฒนา พัน พัน ภาค ภาค ภาพ ภาพ